ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muad Fuen det นะครับ เราจะไปดูว่า บ้านจิมมี่นะครับ เขาทำอะไรอีกนะครับ ตรงห้องน้ำ เราจะไปดูนะครับ ตอนนี้ช่างนะครับกำลังทำอยู่นะครับ ทำตรงไหนเนาะนะครับ เราก็เห็นช่างผุดผุดโผล่โผล่นะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของจิมมี่เรื่องจริงโอสตอรี่ แล้วก็เมฆสตอรี่นะครับ โอ้ ปิดรูตรงนี้นะครับ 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 รูตรงนี้แต่ก่อนเป็นระบายอากาศนะครับ สำหรับห้องครัวนะครับ นะครับ เราจะเข้ามาดูนะครับ อ้าวนะครับ
โล่งไหม โล่งไหม
โล่งโล่งโล่ง แสดงว่าขยายห้องน้ำให้กว้างกว่าเดิมนะครับ
กว้างกว่าเดิม
นี่นะครับ อันนี้แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ต่อมาก็ปรับปรุงเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ไม่มีห้องครัวนะครับตัวนี้
จิมมีเงินเยอะเนาะ
เพราะว่ามันแคบนะครับ
ลุงจิมเรามีเงินเยอะ
เพราะว่าเงินเหลือใช้ก็เลยเอามาทำนะครับ
ให้ช่าง
กลัวช่างจะไม่มีเงินใช้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ เพิ่งมานะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่ก็จะสวยงามมากนะครับ
ไม่ได้มีท่านเจ้า
ฮะ
ลง
ยังบ่มีกำหนด
บ่มีกำหนดบ่ รองบอยู่
รองบ รองบประมาณ งบประมาณยังไม่ถึง อันนี้ก็เรามาดูแล้วก็จะเป็นการปรับปรุงนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ของนะครับ บ้านพักโอสตอรี่ เมฆสตอรี่ และจิมมี่เรื่องจริงนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ บ้านหลังนี้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ เป็นครอบครัวใหญ่ ห้องน้ำก็ดีกว่าห้องนอนนะครับ
โอ้ย ห้องน้ำนอนได้
โอ้
ผมน่าจะย้าย
เวลาไม่มีที่นอนไม่ต้องไปนอนที่ไหนนะครับ เข้ามานอนห้องน้ำได้เลย
น่าจะเป็นที่นอนของลุงกี้แหละ
ตรงนี้นะครับ
เย็นพร้อมนะพ่อเนาะ
เออ นอนได้เลยนะครับ
วันนี้เสร็จไหมครับ เอามื้อนี้นะครับ
นี่ก็กำลังนะครับ ปรับปรุงห้องน้ำนะครับ ห้องความปรับจากครัวนะครับ เรือนครัวนะครับ นะครับ ให้เป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับ ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จนะครับ ใกล้จะเสร็จนะครับ นิกกี้ เจ้าของเรียกนะครับ มาแล้วนะครับ นิกกี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นนะครับ บ้านของแอนชาแนลนะครับ อ๋อ แอนแฟมิลี่นะครับ เขาก็พักอยู่นะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะครับ ไม่ได้ทำต่อนะครับ ก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ ยังนะครับ เราก็จะไปติดประตูนะครับ ประตูนะครับ ปิดประตู อันนี้นะครับ ประตู นี่ปิดประตูด้านหลังนะครับ ประตูด้านหลัง นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนบ้าน Muad Fuen เด้อนะครับ ส่วนบ้าน Muad Fuen เด้อนะครับ ก็จะไปวันนี้นะครับ ก็จะไปนะครับ ซื้อนะครับ ซื้อเหล็ก ซื้อเหล็กนะครับ ซื้อเสา จะเอาเสาใหญ่ๆ นะครับ ทำเท่าของเสาของแอนนะครับ นะครับ เป็นท่อนละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะซื้ออิฐบล็อกนะครับ อิฐบล็อก อิฐบล็อก 500 ก้อนนะครับ 3,000 บาทนะครับ รวมแล้วก็คงจะเป็น 5,000 บาทนะครับ เราจะไปซื้อนะครับ วันนี้เหล็ก 6 เมตรนะครับ กี่นิ้วไปดูก่อนนะครับ เหล็ก 6 เมตรกี่นิ้วนะครับ มันจะมีนิ้วอยู่กี่เซนนะครับ เหล็ก 6 เมตรกี่เซนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็เป็นเหล็ก 100 คูณ 100 นะครับ mm นะครับ มิลลิเมตรนะครับ 100 100 ดิ อันนี้กี่เมตรเนาะ 6 เมตรนะครับ 6 เมตร เราจะไปซื้อเหล็กตัวนี้นะครับ นี่นะครับเหล็กเสานะครับ เหล็กเสาขนาด 100 คูณ 100 มิลลิเมตรนะครับ 6 เมตร G4 นะครับ นี่นะครับ 100 คูณ 100 มิลลิเมตร 6 เมตร G4 นะครับ เพื่อทำเป็นเสาด้านหน้านะครับ มองดูมันจะได้แข็งแรงทนทานนะครับ หลังนั้นเราก็จะก่ออิฐบล็อกนะครับ ก่ออิฐบล็อก เราก็จะก่ออิฐบล็อกนะครับ เราก็จะก่ออิฐบล็อกนะครับ เพื่อความคงทนถาวร เหล็กอันนี้ตัวละ 1 2 3 4 5 นะครับ สังกะสีนี่เอาสังกะสีเก่านะครับ ของบ้าน Muad Fuen เด้อนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับของนะครับ PT Coffee 320 บาทนะครับ แล้วก็ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนนะครับ 590 บาทนะครับ อันนี้ก็
พวกเศษปูนอะไร
อันนี้ก็
เป็นไงบ้างน้อง
ซ่อมแซมห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จนะครับ
99.99% แล้ว
นะครับ ยังเสร็จวันนี้แหละนะครับ
เราจะได้ห้องน้ำใหม่แล้ว
เอาห้องน้ำใหม่ไหม
เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็น
ใหม่แล้วมัน
บ้านจริงมีเรื่องจริงนะครับ บ้านพักแล้วก็โอ้สตอรี่เมกสตอรี่นะครับ นะครับ ก็แก้ไขห้องน้ำนะครับ ให้
ไม่นิดละใหญ่
ใหญ่เลย
จากห้องครัวนะครับ ก็ให้เป็น
2.5 คูณ 2
2.5 คูณ 2 อู้ใหญ่นะเนี่ย
3แล้วนี่
ก็ให้เป็น
1.5 เล็กไปใช่ไหม
เปลี่ยนจากห้องครัวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นนะครับ ห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำห้องส้วมอันเดียวกันนะครับ นะครับ กว้างใหญ่มากนะครับ นอนก็ได้ นอนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะดูด้านนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ สั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092
แต่ว่า
นะครับ 092
สวยเนาะ
ใช่
794
นี่นะ
794 7
เออ อ๋อ ยังไม่ได้ทำทำสไตล์
ทำเอง
loft ใช่ไหม
loft เนี่ยทำเอง
สไตล์ loft เนาะ
7
เดี๋ยวน้องโอจะทำเองใช่ไหมครับ
75 นะครับ
ศึกษาในอาจารย์ Google นะ
26 นะครับ ในนามช่อง Muad Fuen det นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดดูคลิปย้อนหลังช่อง Muad Fuen det ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ